น้องเพชร น้องเพชรกินไหม น้องเพชรกินก่อน น้องเพชรกินก่อน เนี่ย อ่ะ ส้อมยายเสียบไว้ให้แล้วเนี่ย หนูกินเลย โอเค โอ้โห เก่งมาก น้องเพชรก็กินนะ น้องเพชรกินเก่งแล้ว นี่เห็นไหม
ฮะ Oh my god.
โอ้ my god <laughs> ฝรั่งกลับมาพี่น้องเอ้ย
ตัว
นี่แหละ เยี่ยมไหมลูก โอ้โห เยี่ยม โห พี่พลอยอร่อย บอกอาโอก่อน อาโอจ๋า
โอจ๋า
อร่อยมาก
อร่อยมาก
น้องเพชรน้องพลอยชอบ
อาจารย์ อาจารย์ อาโอไปไหนอ่ะ
อะ ใครนะลูก
อาโอหายไปไหนอ่ะ
เอ้า ใครนะ อาโอเหรอ
อาโอหายไปไหนอ่ะ
อาโอหายไปไหนเนาะ อาโอไปธุระ เดี๋ยวอาโอกลับมา เดี๋ยวอาโอบอกให้เราชิมว่าเราอร่อยไหม อย่างเงี้ย อร่อยไหมลูก
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย เยี่ยมไหมนี่
ไม่เยี่ยม
อ้าว ตายแล้ว <laughs> My God.
หาตอนเล่นดีกว่า
Oh my god. Oh my god. โอ้ย my god. นี่อะไรอยู่คอนี่
ไม่
คอนี่คืออะไรอ่ะ
Happy birthday ดูคอ
ไม่ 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 ยายดูก่อน ยายดูคอน้องเพชรก่อน น้องเพชรเป็นอะไร ขนมเหรอ ขนมอะไรกินที่คอนี่ลูก กินมาเหรอเนี่ย
เอ้ย เอ้ย ทำไมไปเป็นปากแบบนี้เนี่ย
โอ้โห กินมือ โอ้ย เผ็ดเอ้ย เผ็ดเอ้ย เผ็ด
เจ็บ
ไปแล้ว
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
กินไปกินไม่ชอบ แต่ถ้าพวกผลไม้น่ะชอบ ของหวานเขาจะไม่เท่าไหร่ เด็กๆ สองคนเดียวกัน
ของทะเล
สรุปแล้วกินแค่นี้เหรอ โอ้ พี่พลอย ดูพี่พลอยชิมนะคะ พี่พลอยชิมหาง <laughs> แต่ว่าของน้องเพชร น้องเพชรกินชิ้นเดียว น้องเพชรกินชิ้นเดียว เละตุ้มเป๊ะเลย <laughs> หมากทัน คือหมากพุทรา เขาจะกินทั้งสี่แหละนี่หว่า พี่แล้วเหรอลูกลุง ขอบคุณค่ะ นี่ยาย ยายจะเป็นคนชิมต่อไปใช่ไหมเนี่ย กวานชี ดูทุกวันเลย ชอบน้องพูดดีมาก ขอบคุณค่ะ อ้าว ใครอะ นายอำเภอมาเหรอ อ๋อ นี่ ป้นเอาอะไร ป้นเอาพุทราเหรอ โอ้โห มีแต่เล่นปืนล้วนๆ เลย เอาอีกแล้วเหรอ ไม่ไหว เหม็น เหม็นปากแล้วมาหายายทำไม ไปไกลๆเลย ไปไกลๆเลยค่ะ